ตลาดหุ้นโตเกียวระเบิดความคึกคักตั้งแต่เปิดกระดาน นิกเกอิพุ่งแรงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดเก้าหก จุดเหตุ เพราะแรงหนุนมาจากตลาดหุ้นสหรัฐที่เพิ่งปิดบวกในวันศุกร์ที่ผ่านมาแต่เรื่องที่หลายคนอาจมองข้ามก็คือทิศทางระดับมวลรวมเศรษฐกิจ หรือความผันผวนระยะสั้นจะเป็นอย่างไรในสัปดาห์นี้ and this is the part most people miss สำนักข่าว InfoCase รายงานว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน ดัชนีนิกเกอิ สองร้อยยี่สิบห้า ของตลาดหลักทรัพย์โตเกียว เปิดตลาดที่ สี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสามจุดเจ็ดเจ็ด จุดเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดเก้าหก จุดหรือบวก ศูนย์จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นการขานรับกับตลาดหุ้นสหรัฐที่ปรับตัวขึ้นหลังปัจจัยบวกทั้งจากตัวเลขเศรษฐกิจและผลประกอบการ บริษัทใหญ่หลายแห่ง สำนักข่าวเกียวโดเสริมว่าภายในเวลาเพียง สิบห้า นาทีแรก หลังจากเปิดการซื้อขายดัชนีนิกเกอิพุ่งทะลุอีก ห้าร้อยเก้าสิบจุดสองเจ็ด จุดหรือบวก หนึ่งจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไปแต่ระดับ สี่หมื่นห้าพันหกร้อยสามสิบหกจุดศูนย์แปด จุดนับเป็นจังหวะที่นักลงทุนรายย่อยและสถาบันต่างเร่งเข้าซื้อหุ้นในกลุ่มที่คาดว่าจะได้รับอานิสงส์มากที่สุด หุ้นกลุ่มที่ปรับตัวขึ้นเด่นชัดในเช้าวันนี้ได้แก่ กลุ่มเครื่องใช้ไฟฟ้าเช่นผู้ผลิตโทรทัศน์และเครื่องเสียงที่ได้แรงหนุนจากยอดส่งออกที่ขยายตัวในภูมิภาคเอเชีย กลุ่มธนาคารที่ปรับตัวขึ้นตามแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยระยะสั้น และความคาดหวังการเติบโตของสินเชื่อ กลุ่มเครื่องมือชั่งตวงวัด Precision Instruments ซึ่งหลายบริษัทเพิ่งประกาศยอดขายในไตรมาสล่าสุดว่าทะลุเป้า สำหรับมือใหม่ในโลกตลาดหุ้นอยากให้เข้าใจว่าดัชนีนิกเกอิ สองร้อยยี่สิบห้า เปรียบเสมือนเข็มทิศสำคัญของภาวะเศรษฐกิจญี่ปุ่น คนทั่วไปมักสับสนระหว่างจุดเปิด Opening และจุดสูงสุดภายในวัน Intraday High แต่จริงๆ แล้วราคาสินทรัพย์ไม่ได้เคลื่อนไหวเป็นเส้นตรงนักลงทุนจึงมักใช้ข้อมูลย้อนหลังและ indicator ต่างๆ มาช่วยตัดสินใจ Broadly speaking การไต่ระดับขึ้นอย่างรวดเร็วอาจเป็นดาบสองคม จะทำกำไรได้มากก็จริงแต่พร้อมเสี่ยงต่อการปรับฐานแรงหากเกิดข่าวลบฉับพลันคุณคิดเห็นอย่างไร เห็นด้วยไหมว่าการไต่ขึ้นในช่วงเช้านี้เป็นสัญญาณบวกระยะยาวหรือเป็นแค่ความคึกคักชั่วคราวก่อนการแกว่งตัวที่อาจเกิดขึ้น ร่วมแชร์มุมมองและประสบการณ์ของคุณกันได้ในคอมเมนต์ด้านล่าง